ค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเราช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel นะคะ
เอามันอันนี้คือเป็นหีเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะวันนี้เราก็
จองมา
มาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะวันนี้นะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านดรชยานันท์นะคะที่ ได้ส่งคะแนนนะคะจำนวนห้าร้อยคะแนนนะคะได้มาซื้อกล้วยนะคะให้คุณยายฟ้าใสนะคะได้ทานนะคะยังไงวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านดรชยานันท์มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะกล้วยที่เราได้ ซื้อมาให้น้องช้างของเราทั้งสามเชือกนะคะ นี่ค่ะดูคุณยาย ยายฟ้าใสกับน้องลำพูนนะคะนี่ก็คือพี่บุญมีนะคะเห็นกล้วยนะคะตอนนี้ยืนโยกรอเลยนะคะ น้องช้างทั้งสามเชือกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำการป้อนเลยนะคะ
ครับขอขอบคุณมากครับท่านดรชัยนันท์ครับสำหรับกล้วยห้าร้อยคะแนนนะครับให้คุณยายฟ้าใสและน้องๆนะครับ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะเราก็จะทำการป้อนเลยนะคะ
มาคุณยายมา
เอาทีละหวีเลย หักครึ่ง บิครึ่งเลยนี่
ต้องบิ๊กด็อก
มันไง นี่นะคะน้องลำพูนกับคุณยายฟ้าใสได้ทานแล้วนะคะ ขอบพระคุณท่านดรชยานันท์มากๆเลยนะคะ พี่บุญมีของเราก็ยืนโยกนะคะเห็นกล้วย นี่ค่ะน้องช้างของเราทั้งสามเชือกนะคะ
ดีจ้าเร็ว คุณ ดีไว้สวยๆเออ
น้องไอออนยายเดิน
เอาปั๊บ
วันนี้ได้ทานกล้วยหวานๆนะคะ คุณยายฟ้าใสของเรา ให้คุณยายเยอะๆหนูกินน้อยๆก็ได้ลูกหนูยังเล็กอยู่ ให้คุณยายเยอะๆนะคะ เสียงก่อนลูกเสียงก่อนเสียงจ้าจ้าจ้าดังๆก่อนขอบคุณท่านด็อกเตอร์ก่อน
อ่าเสียง
นี่ นี่นะคะกล้วย ให้น้องช้างนะคะเป็นคะแนนจากท่านดรชยานันท์นะคะได้ส่งคะแนนมาให้น้องช้างของเราทั้งสามเชือกนะคะได้ทานกันอย่างนี้นะคะให้คุณยายฟ้าใสของเรานะคะ
ดีช่วย จ้า
จ้าสวยๆก่อนลูกขอบคุณค่ะ
ดี รอดิ
นี่ก็เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ ที่ท่านได้ส่งคะแนนนะคะ มาให้น้องช้างนะคะ ได้ทานกล้วยหวานๆอย่างนี้นะคะ ได้มีคะแนนไปซื้อกล้วยนะคะ มือประสานกันเลยนะคะ นี่น้องลำพูนบอกเมื่อไหร่จะให้สักทีอาจา
ทานอย่างเดียว เดี๋ยวน้องแย่งกินหมด
รย์ คุณยายก็จะ เคี้ยวช้านิดนึงนะคะ คุณยายแก่แล้ว ก็จะเคี้ยวช้าหน่อยนะคะ ส่วนน้องลำพูนแป๊บเดียวหมดเลยนะคะ นี่มีไปไว้ที่มือด้วยนะคะ คุณยายฟ้าใส คุณยายฟ้าใสยืนเคี้ยวอย่างอร่อยเลยนะคะ กล้วยหวานหวาน
ดี ดีช่วย เออ
น้องลำพูนโอ้ทางนู้นก็ร้องเรียกนะคะนน พี่บุญมีก็ร้อง ร้องขอ
อ่ะเร็ว ดัง อ่ะยายมาหมดยังยาย
คุณยายเคี้ยวหมดแล้ว กิน ได้กินกล้วยหวานๆแต่เช้าเลยนะคะ คุณยายฟ้าใสของเราวันนี้นะคะ มาเติมพลังให้คุณยายฟ้าใสเป็นกล้วยหวานๆนะคะ ห้าร้อยคะแนนนะคะ ของท่านดรชัยนันท์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ได้เมตตาคุณยายฟ้าใสของเรานะคะ และน้องช้าง สองเชือกนะคะ น้องลำพูนกับพี่บุญมีด้วยนะคะ ค่ะสำหรับ ถ้าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะคะ อยากจะเมตตาอาหารน้องช้างก็ทักเข้ามาเมนเข้ามานะคะ เราก็
ดัง เรียงนะ
ตามออเดอร์นะคะ ที่ท่านได้สั่งเข้ามานะคะ เราก็ป้อนให้น้องช้างอย่างนี้เลยนะคะ อยากให้น้องช้างได้ทานก็เม้นเข้ามาได้นะคะ อยากจะป้อนอาหารน้องช้างนะคะ ก็ ทักเข้ามาได้นะคะ
มาขยาย
หรือสั่งจองอาหารเข้ามาก็ได้นะคะเราก็เปิดรับสั่งจองอาหารทุกวันทุกเวลานะคะ อยากจะให้น้องช้างได้ทานนะคะ นี่ค่ะกล้วยของท่านดรชยานันท์นะคะห้าร้อยคะแนนนะคะวันนี้ก็ได้เยอะนะคะน้องช้างทั้งสามเชือกของเราก็ทานกันอย่างอร่อยเลยนะคะ <laughs> ยังไม่หมดนะคะยังอีกนะคะยังอีกนะคะนี่กล้วยยังอีกนะคะ อร่อยไหมคะคุณยายโอ้ทางนู้นก็ร้องขอ นู้ยนี่คุณยายมาให้คุณยายกินเยอะๆคุณยายแก่แล้ว น้องๆกินน้อยๆก็ได้ลูกดูมือนะคะดูมือประสานกันเลยนะคะน้องช้างสามเชือก ทางนู้นก็ชูงวงขอทางนี้ก็ขอ
อ่ะอย่าอม
<laughs> อย่าอมนี่ค่ะดูคุณยายเอากล้วยไปเหน็บไว้ที่ไอ้ ข้างริมปากนะคะตรงนี้จะเป็น
อมเหมือนลิง ไปตุนไว้เหมือนลิงกับพุงแก้ม
<laughs> เอาไปเหน็บไว้ข้างๆนะคะนี่ดู เคี้ยวช้านะคะคุณยายของเรา น้องๆจะแย่งหมดแล้วนะคะนี่ น้องๆเขาจะแย่งทานหมดแล้วคุณยายเคี้ยวช้าจังเลย เอาขออีกแล้วไอ้คุณยาย ยายยายยืนหลับตากินเด้อนี่เด้อ <laughs> คุณยายยายคือยืนหลับตาบอกคือกินสาแถะมีน้ำตาไหลด้วยนะคะนี่ ทางนู้นก็ขอใหญ่เลยนะคะพี่บุญมี เอาขอไอออนไอขอ นี่ค่ะน้องลำพูนด้วยค่ะ
มาเร็ว
จ้าสวยๆก่อนลูกจ้าโอ้
ไปลัง โอ้ไม่รู้ไปทางไหน
ทางนู้นก็ <laughs> งงไม่รู้จะให้ใครก่อนเลยนะคะนี่ คุณยายของเรายืนเรียบร้อยมากเลยนะคะวันนี้ยืนกินเรียบร้อยมากๆเลยค่ะนี่ยืนหลับตาให้คุณยายอีก <laughs> โอ้ยทางนู้นก็ขอนะคะนี่ ให้น้องลำพูนด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้นะคะก็ ขอบคุณผลกล้วยหวานๆนะคะของท่านดรชยานันท์นะคะขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆนะคะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ค่ะก็ฝากนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องช้างของเราด้วยนะคะฝากคุณยายและน้องช้างของเราด้วยค่ะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้เข้ามาติดตาม
แดง
ชมคลิปน้องช้างของเราทั้งสามเชือกนะคะ
ดังเว้ย
ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องช้างของเราด้วยนะคะ
ดัง
สำหรับวันนี้เราก็จะขอ
เว้ย
จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ